สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ อัปเดตราคาทองล่าสุด บวกค่ากำเหน็จมารับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาเช้าวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ กันนะครับ ซึ่งราคาตามประกาศสมาคมค้าทองคำ รอบเช้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท และขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทครับท่านผู้ชม ซึ่งราคาทองโลกโกสปอร์ตนั้นปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองบาท ห้าสิบสอง สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ครับ ราคาทองที่แสดงอยู่นี้รวมค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านนั้นจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับลวดลาย โปรโมชั่น และส่วนลดของร้านนั้นๆนะครับ และแนวโน้มทิศทางทองคำในสัปดาห์หน้า นักวิเคราะห์ก็ยังมองว่าราคาทองนั้นจะขึ้นต่อ แต่อย่างไรก็ดีปัจจัยมีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นค่าเงินดอลลาร์และค่าเงินบาท ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า สามสี่ ปัจจัยนี้จะส่งผลให้ราคาทองไปทิศทางใด สามารถติดตามและรับชมทาง TEWAN Channel ได้ทุกวันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ